ใช่ อาชีพจนๆกระจอกกระจอกแบบนี้ไง ที่ทำให้ฉันอะเลี้ยงลูกตั้งแต่เล็กจนโตขนาดเนี้ย
ครับผม ศูนย์ปอร์เช่เหรอฮะ ครับ เป็นไงพี่เรียบร้อย ได้ผมไม่เล่นรถเลยครับ ผมชอบซูเปอร์คาร์ โอเคนะครับ ครับผม
คุยกับใครอยู่คะ
อ๋อ โชว์รูมรถอะที่ท็อปไปจองไว้ เขาแจ้งว่าได้แล้ว
เออ นี่คุณท็อป หนิงว่าข้อเสนอของแม่คุณอะก็ดูน่าสนใจดีนะคะ เพราะว่าเมียเก่าของคุณเนี่ยก็เป็นแค่แม่ค้าขายส้มตำข้างถนนกระจอกกระจอกอะถ้าเห็นเงินก้อนโต ก็คงจะขี้คลาน รีบเอาลูกมาให้คุณเลี้ยงเลยล่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ความคิดเด็กดีใช่ไหมคะคุณท็อป
จ้าคนเก่ง
อ่าสวัสดีจ้ะเจ๊พร
จ้าไปไหนจ้า
ก็จะมากินกาแฟนี่แหละ เอากาแฟเย็นแก้วหนึ่งไม่หวานนะ
จ้าได้จ้า
อืม
อ้าวน้องบอสไปไหนจ้า
พาแม่ไปตลาดครับป้าพร
โอ้ยเก่งจังเลย
ขายดีๆนะจ๊ะ
จ้า นี่นี่นี่สงสารในวามันเนาะเลี้ยงลูกคนเดียวมาตั้งแต่เกิดน่ะ
เอ้าแล้วผัวมันไปไหนล่ะ
ผัวมันทิ้ง ผัวมันรวยเป็นลูกเจ้าของตลาดที่นี่แหละ ทีเนี้ยมันแอบได้เสียกัน
อืม
พอไอวาท้องน่ะ ก็ปล่อยให้ไอวาเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว
เอ้าโอ้ยน่าสงสารนะเนี่ย
ใช่ใช่
เอ้าแล้วกาแฟฉันล่ะ
อุ๊ยตายแล้วลืมแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ย
เมาเพลินไปหน่อย อันนี้จ้าได้แล้วจ้าไม่หวาน
อื้อหือ
มัวแต่โม้ไปหน่อย
สวัสดีป้าพร
สวัสดีจ้าน้องบอสวันนี้เอาอะไรจ๊ะ
กาแฟเย็นแก้วหนึ่งนมสดแก้วหนึ่งครับ
อ๋อได้จ้ารอป้าแป๊บนึงนะนี่จ้าได้แล้วจ้า
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบจ้ะจ้าอ๋อรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวป้าจะให้ขนมไปกินเอาตัวเอาขนมมาไหนจ๊ะ
ตัวนี้ครับ
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวป้าให้สองห่อเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าลูกไอวานี่น่ารักจริงๆเลย
ว่า
มาทำไม
ฉันมารับลูกไปเลี้ยง
มารับลูกในฐานะอะไรอ่ะ
ก็ในฐานะพ่อไง
ในฐานะพ่อเหรอ พ่อที่ไม่เคยเลี้ยงดูลูกมา ยังกล้าใช้คำว่าพ่ออีกเหรอ
ทำไมจะใช้ไม่ได้ ถึงฉันจะไม่ได้เลี้ยงดูลูกแต่ฉันก็เป็นคนทำมันเกิดขึ้นมา
ต่อมสามัญสำนึกอะเพิ่งทำงานหรือยังไง ถึงได้จำได้ว่ามีลูก คุณน่ะมันเห็นแก่ตัว ทิ้งให้ฉันน่ะเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว พอลูกโต คุณก็จะมาเอาลูกไปเลี้ยงงั้นเหรอ คุณนี่มันเลวตั้งแต่เป็นผัวยันเป็นพ่อคนเลยนะท็อป เลวได้ใจจริงๆเลยอะ
คุณนั่นแหละเห็นแก่ตัวว่า คุณก็รู้ว่าผมร่ำรวยมีฐานะ ถ้าลูกมาอยู่กับผม ลูกก็จะมีอนาคตที่ดี ไม่ต้องมาเป็นลูกคนขายส้มตำริมถนนจนๆกระจอกกระจอกแบบนี้
ใช่ อาชีพจนๆกระจอกกระจอกแบบนี้ไงที่ทำให้ฉันอะเลี้ยงลูกตั้งแต่เล็กจนโตขนาดนี้ กลับไปได้แล้ว
จนแล้วยังจะหยิ่งจองหองอีกนะ อ่ะนี่เงินหนึ่งแสนบาทสำหรับการเลี้ยงดู
เก็บไว้เลยค่ะ ฉันไม่ต้องการ
คุณก็รู้นิสัยผมนะ ว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้ ผมจะไปจ้างทนายมาฟ้องร้องคุณ
เชิญคุณไปจ้างเลย ฉันอะเลี้ยงลูกตั้งแต่เล็กจนโต ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าลูกอะ จะเรียกคุณว่าอะไร เพราะฉันบอกไปแล้ว พ่อมันตายไปแล้ว
ว้า คุณเตรียมใจไว้เลย ผมจะไปจ้างทนายเก่งที่สุด มาฟ้องร้องเรื่องลูกให้ได้ ไปกับ
แม่ร้องไห้ทำไมครับ ผมไม่เคยเห็นแม่ร้องไห้เลย
ไม่มีอะไรหรอกลูก พี่เข้าตาน่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้แม่ล้างหน้าก่อนนะครับ
ค่ะ
น้องบอสครับ วันนี้เรียนดนตรีกับครูสนุกไหมครับ
สนุกครับ
งั้นวันเสาร์หน้าเราเจอกันอีกนะ
ครับ
แล้วใครมารับน้องบอสครับ
แม่ครับ
งั้นน้องบอสรอคุณแม่อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวครูไปสอนต่อก่อน เจอกันวันเสาร์หน้านะครับ
หนู หนูชื่อน้องบอสปะครับ
ใช่ครับ
นี่พ่อเองนะ มาให้คุณพ่อก่อนหน่อยเร็ว
แม่บอกว่าพ่อผมตายไปแล้วครับ ตั้งแต่บอสยังเด็กๆ เมื่อวานมีงานทำบุญที่โรงเรียน คุณครูบอกว่าให้ทำบุญไปให้คนที่ตายไปแล้วบอสยังทำบุญให้คุณพ่อของบอสเลยครับ
บอสไป รอให้คุณฟ้องชนะก่อนนะ แล้วค่อยมาเอาลูกไปเลี้ยงอะ แล้วก็ค่อยให้ลูกเรียกคุณว่าพ่อ ไปเถอะบอส
มาพร้อมกันแล้วนะครับ นี่คุณวา คุณท็อป คุณหนิง เดี๋ยวผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ศาลได้ตัดสินตามคำฟ้องของคุณท็อปแล้วนะครับ และนี่ก็คือเอกสารยินยอมทั้งสองฉบับ ฉบับแรกของคุณวา เป็นหนังสือยินยอมรับสินทรัพย์จากคุณนายต้องจิต คุณวาวา โดยให้คุณวาวาเป็นผู้ดูแลสินทรัพย์ ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ค่าเช่าแผงในตลาด และบ้านพร้อมที่ดินในหมู่บ้าน
ฮะ คุณแม่ไปทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ทำไว้นานแล้วครับ ตอนแรกคุณนายต้องจิต ตั้งใจจะทำให้อยู่ในพินัยกรรม แต่ทีนี้เกรงว่าคุณวาเนี่ย จะไม่มีเงินส่งเสียบุตรจนเรียนจบ ก็เลยให้ผมจัดการตอนนี้เลย ส่วนคุณท็อป นี่คือหนังสือยินยอมของคุณท็อปนะครับ ให้คุณวาเป็นผู้ดูแลบุตรต่อไป และคุณท็อปเป็นผู้ส่งเสียเลี้ยงดูบุตร จนจบปริญญาตรี และค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะคะคุณทนาย ก็ไหนว่าคุณเก่งไงคะ
ครับ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคำตัดสินของศาล และก็กฎหมายด้วยนะครับ
เป็นยังไงล่ะคะท็อป สิ่งที่คุณได้รับมันสาสมกับความเลวได้ใจของคุณไหมล่ะคะ
หากไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ
เชิญครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับคุณลุงคุณแอม
อ๋อสวัสดีจ้าคุณยาม
สวัสดีครับคุณแอม วันนี้เป็นวันเกิดคุณแอม ผมมีของขวัญมาให้ครับ
นายรู้ได้ไงว่ามันเกิดฉัน แต่มันไม่สำคัญหรอกว่านายจะรู้ได้ไง เก็บของขวัญกระจอกกระจอกของนายไว้เถอะ
เฮ้ย
เป็นแค่ยามอ่ะอย่าคิดสะเอะมาจีบคนอย่างฉัน
นี่แยมแกทำแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
ช่วยไม่ได้เองนะไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว
คุณยามคะ ฉันขอโทษแทนยายแอมด้วยนะ เออแอม รอก่อนยายแอม นี่
จ้ะ
ยายแอม
ว่าไงอะ
แกน่ะไม่น่าไปทำกับยามเขาแบบนั้นเลยนะ
พี่พี่จะให้ฉันคบกับยามเหรอ เป็นแค่ยามอ่ะคิดยังไงมาจีบฉันฉันไม่ชอบหรอกนะ
แกไม่ชอบเขา แกก็ไม่น่าไปทำกิริยาท่าทางแบบนั้นกับเขาเลยนะ น่าจะรักษาน้ำใจเขาบ้าง อยู่เฉยๆอ่ะ เขาก็เลิกคุยเลิกไอ้นี่ไปเองแหละ
โอ้ยพี่เลิกพูดถึงยามคนนี้ได้ไหม แค่ฟังชื่อฉันก็รำคาญจะตายอยู่แล้ว ฉันจะทำงาน
เออ ไม่พูดก็ได้ ว่าแต่ลูกท่านประธานอ่ะ ที่จะมาให้แกสอนงานอ่ะ มาอย่าง
อืมน่าจะยังนะพี่ถ้ามาเนี่ยก็คงจะมีคนมาแนะนำให้รู้จักแล้วแหละ
อืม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 
พี่ทำงานเถอะ
จ้ะ
อ่ะฉันจะสั่งกาแฟพี่เอาด้วยปะ
อืมเผื่อด้วย
โอ้ยพี่ลุงหิวเลยอ่ะจะไปกินชาบูดีไหม
ได้เลย
ชาบูร้านไหนดีนะ
คุณแอมกลับแล้วเหรอครับ
ยังไม่กลับอีกเหรอคะคุณยาม
ยังครับพี่ลุง
งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
จ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ มาคุณตี้ดูนะคะเนี่ยคุณตี้ก็ดูว่าเอกสารเนี่ยมันตรงกันกับในคอมไหมถ้ามันตรงกันนะคะคุณตี้ก็เซ็นได้เลยนะคะตรงนี้เลยค่ะ นะคะนี่ค่ะ นะคะ
พี่ลุงคะ
อ้าว
เดี๋ยวฉันทำหน้าที่สอนงานลูกชายท่านประธานเองค่ะ เพราะหน้าที่ดูแลลูกชายท่านประธานเนี่ยเป็นหน้าที่ของฉันท่านประธานเนี่ยฝากหน้าที่นี้ไว้ให้กับฉันค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแอมพี่คิดว่าแอมอะคงไม่อยากจะสอนคุณตี้หรอกเดี๋ยวพี่ทำแทนดีกว่านะ
ทำไมล่ะคะ นี่มันยามหน้าบริษัทนี่
คือว่าคุณตี้เนี่ยเขาเป็นลูกท่านประธานน่ะเขาไม่ใช่ยามหรอกนะเขาแค่มาฝึกงาน
<laughs> คุณตี้คือแอมต้องขอโทษด้วยนะคะที่แสดงกริยาแบบนั้นกับคุณตี้นะคะพอดีแอมไม่รู้อะค่ะว่าคุณตี้เป็น ลูกชายท่านประธาน <laughs> นึกว่าเป็นแค่ยามธรรมดาเออแต่ว่าต่อจากนี้ไปนะคะพี่ลุงไม่ต้องมาสอนงานคุณตี้แล้วนะคะเพราะว่าตำแหน่งเลขาของคุณตี้เนี่ยท่านประธานเลือกให้แอมดูแลแล้วค่ะ
พี่ลุงครับ งั้นให้คุณแอมสอนงานผมก็ได้ครับ งั้นพี่ลุงก็กลับไปทำงานของพี่ลุงเถอะนะครับ
ได้ค่ะคุณตี้
ฉันน่ะอยากจะขอขอบคุณพวกเธอทั้งสองคนมากๆเลยนะ ที่ช่วยสอนงานลูกชายของฉันน่ะเป็นอย่างดี ตั้งแต่นี้ต่อไปน่ะ ลูกชายของฉันน่ะ จะมาดำรงตำแหน่งผู้บริหารใหม่แทนฉันเอง
ไม่เป็นไรเลยค่ะท่านประธานเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยแอมก็จะได้เป็นเลขาของคุณตี้อยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ พวกฉันนี่ก็ยินดีแล้วก็เต็มใจที่สุดเลยค่ะท่านประธาน
จ้ะฉันขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะ อ้าวลูกตี้มาแล้วเหรอลูก มามาลูก
ครับแม่
นั่งลงก่อนจ้ะ ทุกทุกคนจ้ะฉันน่ะมีเรื่องจะแจ้งทุกคนได้ทราบกันนะคะ นี่คือลูกตี้ของฉันเอง ซึ่งเขาจะมาดำรงตำแหน่งท่านประธานคนใหม่แทนฉัน ส่วนหนูแอมก็จะเป็นเลขาของลูกตี้ฉันเองจ้ะ
โอ้ย ขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
ไม่ใช่แอมนะครับแม่ เลขาของผม ไม่ใช่คุณแอมครับ ผมจะให้พี่ลุงเป็นเลขาผมแทนครับ
ฮะ แต่ คุณหมอแต่งตั้งให้แอมเป็นเลขาคุณตี้นะคะ
นั่นมันแม่ผม ไม่ใช่ผมครับ ผมจะให้คนที่เคยรังเกียจผม มาเป็นเลขาผมได้ยังไงล่ะครับ อีกอย่าง คุณก็เคยไม่ชอบผม ตอนที่ผมเป็นยาม แต่พี่ลุง ไม่เคยแสดงกิริยาแบบนั้นเลย
อ่ะเอางี้กันนะจ๊ะลูก แล้วแต่ลูกจะตัดสินใจเองก็แล้วกัน
คุณไม่ชอบยาม ไม่ผิดหรอกนะครับ แต่การที่คุณแสดงกิริยาแบบนั้น มันดูไม่เหมาะสม ทั้งอาชีพ และฐานะ คุณแอมครับ คุณไม่เหมาะกับเป็นเลขาผมหรอกครับ ส่วนคุณลุง ผมจะเลื่อนตำแหน่งเลขาให้ และเพิ่มเงินเดือนให้เหมาะสมกับตำแหน่งครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านประธานนะคะดิฉันก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่เลยค่ะ
แล้วฉันจะได้เป็นแค่พนักงานธรรมดาเหรอคะ
ก็คงตามนั้นละค่ะ
เอาละ งั้นต่อจากนี้ผมขอให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมประชุมกับผมต่อ ส่วนคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็ขอเชิญออกไปได้เลยครับ